ค่ะกลับเข้ามาในคอร์สของครูเคสกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูครูเคสสอนอะไรในวันนี้นะคะมาแอบดูครูเคสสอนกันใครเข้ามาวันนี้โชคดีมากๆเลยอ่ะสั่นกระดิ่งหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ อันนี้นะคะครูเคสสอนในคอร์ส ครูเคสสอนดูเบอร์มงคลนะคะมีใครอยากเรียนบ้างนะคะข้อมูลแบบเด็ดมากๆเลยนะคะเออมีใครชอบตัวเลขแบบนี้ไหม นะคะตอนนี้ครูเคสกำลังสอนถึงเลขห้าหกนะคะเลขฮิตเลขนิยมตลอดกาลนะคะตัวเลขห้าหกไปอยู่ในเบอร์โทรของเรานะคะยิ่งเป็นเลขท้ายเนี่ยนะคะจะเป็นถ้าเบอร์นั้นนะคะเป็นเอ่อเบอร์ที่เป็นเบอร์มงคลนะคะและมีห้าหกในเบอร์หรือปิดท้ายนะคะจะเป็น เบอร์ที่มีมูลค่ามากๆเลยนะคะสองเลขนี้ตอนนี้ครูเคสสอนอยู่นะคะทุกคนใครเข้ามาเรียนโชคดีมากๆอ่าสวัสดี TikTok ด้วยโห TikTok <laughs> สวัสดี TikTok นะคะสวัสดีค่ะสงสาร โหครูเคสทำไมต้องเกาะตั้งกล้อง TikTok แบบนี้นะสงสารคนดู <laughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ขาตั้งกล้องมันหักนะคะครูเคสก็ใช้ขาตั้งกล้องอันเล็กที่ TikTok อาจจะ ดูมันเป็นเอ่อ <laughs> อารมณ์ แก่นหน้าดูนะคะทุกคน โอ้โหใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะวันนี้นะคะครูเคสก็เปิดคอร์สครูเคสสอนดูเบอร์มงคลนะคะใครอยากเรียนก็ มาอ่าวันนี้ครูเคสให้ทุกคนแอบดู นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะคะทุกคนวันนี้ครูเคสเอ่อเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็หกโมงกว่าแล้วเดี๋ยวครูเคสไลฟ์สั้นๆนะคะ สิบนาทีสิบนาทีพอ ฝากทุกคนแชร์ออกไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณยุพเลศ ทำไม หน้าครูเคสส้มมากเลย โอเคแล้วเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โหขอบคุณคุณเจอ้ำนะคะสิบแชร์แล้ว สวัสดีค่ะคุณต้นมิกกี้เว อ่ะให้ทุกคนแอบดูนะคะสิ่งที่ครูเคสกำลังสอนตอนนี้นะคะครูเคสก็กำลังสอนถึงตัวเลขห้าหกในเบอร์โทรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนอ่ะ TikTok โอ้โหเข้ามาดูเยอะมากเลยนะคะสวัสดี TikTok ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะครูเคสกำลังสอนถึงเลขห้าหกนะคะเลขฮิตเลขนิยมแบบว่านิยมตลอดกาลเลยนะคะเลขห้าหกเนี่ยแล้วนะคะ ถ้า ดูการเป็นมงคลนะคะถ้าเลขห้าหกอยู่ในเบอร์ที่เป็นเบอร์มงคลนะคะ ครูเคสก็สอนวันนี้นะคะในการดูเบอร์มงคลนะคะเบอร์มงคลของเรานะคะจะต้องเป็นสีเขียวหมดนะคะครูเคสก็จะมีหลักในการ ให้ทุกคนดูนะคะว่าเบอร์ของเรามี สามสีนะคะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะถ้าเบอร์ของเราเช็คจากตารางของครูเคสแล้วเนี่ยตารางเช็คเบอร์มงคลนะคะเออใครมาเรียนก็จะได้ตารางเช็คเบอร์มงคลด้วยนะคะถ้าเบอร์ของเราเป็นสีเขียว นะคะจะต้องเขียวทั้งเบอร์นะคะเบอร์นั้นครูเคสถือว่าเป็นเบอร์มงคลนะคะและสำคัญที่สุดเบอร์มงคลที่เราใช้เนี่ยเหมือนที่น้องอิมพูดเมื่อกี้นะคะถ้าเบอร์นั้นเป็นที่นิยมเป็นที่ต้องการของตลาดเราซื้อเบอร์มาเนี่ย นะคะวันหนึ่งราคามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะเบอร์มันหายากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็กลายเป็นน้องอิมซื้อเบอร์มาหลักพันนะคะแต่ขายออกไป ในราคา ห้าหกหมื่นบาทนะคะซื้อมาหลักพันก็ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเงินนะคะน้องอิมใช้ไปสักพักหนึ่ง <laughs> มีคนให้ห้าหมื่นน้องอิม <laughs> ห้าหกหมื่นนะคะน้องอิมรีบขายเลยเห็นไหมคะว่าเบอร์โทรของเรานะคะมีมูลค่าขึ้นเรื่อยๆนะคะบางทีเราอาจจะมองว่าเออซื้ออย่างอื่นมา แล้วราคาตกนะคะแต่เบอร์มงคลนะคะถ้าเป็นที่นิยมเป็นที่ต้องการของตลาดเบอร์นั้นมีมูลค่าสามารถขายต่อได้ด้วยนะคะ อืมและยิ่งเบอร์มงคลนะคะท้ายห้าหกนะคะมีเลขห้าหกในเบอร์นะคะเบอร์นั้นจะมีราคาสูงเป็นพิเศษนะคะ ก็ วันนี้ครูเคสมาให้ทุกคนแอบดูนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวครูเคสจะต้องสอนน้องแพลวต่อแล้วเดี๋ยวน้องแพลวจะกลับบ้านแล้วนะคะอ่าทุกคนใครที่มาดูในวันนี้นะคะเดี๋ยวครูเคสจะให้พบกับแขกรับเชิญนะคะที่ขายซิมเก่งมากๆเลยนะคะขายเบอร์มงคลเก่งมากๆใครที่ถามว่าเออขายเบอร์มงคลไม่เป็นนะคะเดี๋ยวมาฟังน้องแพลวพูดนะคะว่าน้องแพลวก็ขายเบอร์มงคลไม่เป็นดูเบอร์มงคลไม่เป็นนะคะแต่สามารถ เออไม่ใช่ไม่ใช่ขายเบอร์มงคลไม่เป็นนะคะน้องแพลวดูเบอร์มงคลไม่เป็นนะคะแต่สามารถขายเบอร์มงคลได้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังน้องแพลวกันอ่าเชิญน้องแพลวค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเข้ามาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่านะคะ
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะ ก็ ให้น้องแพรวพูดเล่าถึงว่าอ่าน้องแพรวขายเบอร์มงคลนะคะเอาเบอร์มงคลนะคะ
ค่ะ
เฉพาะเบอร์มงคล ว่าขายยากไหม เวลาลูกค้าซื้อเนี่ยลูกค้าเรื่องเยอะไหมหรือต้องแบบว่าพูด พูดบิ้วลูกค้าหรือว่า ขายยากไหมในแต่ละวันขายได้ทุกวันหรือเปล่าแบบนี้นะคะ
ขายไม่ยากนะคะ
อืม
อันนี้ตามหลักตัวหนูเองเนี่ยก็คือไม่ไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าสามารถขายได้ขายได้ทุกวันค่ะ เบอร์มงคลเนี่ยคือลูกค้าอาจจะรู้มาหลักๆอยู่แล้วเขาก็แค่มาขอดู เบอร์เพื่อที่จะเลือกซื้อ พอเลือกซื้อเสร็จเนี่ยเราก็จัดการดูราคาอะไรให้เขาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่มาถามหรือว่าอะไรกับเราเยอะมาก คือลูกค้าค่ะจะมีความรู้หลักๆอยู่แล้วที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อคนที่รู้เรื่องเบอร์มงคลอยู่แล้วแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่แล้วอะค่ะ อ่ะไม่ไม่ยากนะคะอันนี้ส่วนตัวคือไม่รู้เรื่องเลยค่ะแต่สามารถขายขายเบอร์มงคลได้ทุกวันค่ะ
อืม
ค่ะราคาหลักหมื่นก็ขายได้ค่ะ
เห็นไหมคะ โอ้โหขายหลักหมื่นมาแล้วนะคะน้องแพรว
ค่ะ
อืม
ลูกค้าปลีกที่มาซื้อราคาหลักหมื่นก็ขายได้นะคะคือลูกค้าลูกค้าลูกค้าที่เขาไม่มีความรู้เลยแต่ว่าเขาเขาเขาก็ยังรู้ว่าเบอร์ที่เราตั้งเนี่ยเป็นเบอร์มงคลเขาอย่างมากเขาก็แค่ถามว่าเออเบอร์เนี้ยมีความหมายยังไงแล้วแตกต่างกันยังไงทำไมราคาถึงต่างกันคำถามจะมีอยู่แค่นี้ค่ะ
ก็
ตัวตัวหนูเองเนี่ยก็คือรู้พื้นฐานแต่ไม่ได้ถึงกับลึกมากก็คือพอพอรู้เรื่องแต่ก็ไม่ได้ลึกมากแต่ก็สามารถขายเบอร์หลักหมื่นได้ค่ะ
อ่าทีนี้นะคะสิ่งที่น้องแพรวเขาทำคือเขาเจาะกลุ่มลูกค้าเบอร์มงคล นะคะเขาจึงขายได้ง่ายนะคะเออเราต้องดูว่าตัวเราเนี่ยที่เราจะเรียนรู้เรื่องเบอร์มงคลเนี่ย เราจะไปเจาะกลุ่มไหนนะคะกลุ่มเบอร์มงคลมีหลายแบบนะคะก็สนใจก็มาเรียนกับครูเคสได้นะคะครูเคสก็จะบอกวิธีการให้นะคะอย่างของน้องแพรวนี่เขาที่เขาขายง่ายก็คือเขาเจาะกลุ่มลูกค้าเบอร์มงคลที่เขารู้เรื่องเบอร์มงคลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะก็ แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ เป็นกลุ่มที่ไม่รู้เรื่องเบอร์มงคลเลยเราจะไปขายให้เขายังไง นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องแพรวเจอหรือสิ่งที่ครูเคสเจอเนี่ย ลูกค้านะคะหรือที่ครูเคสจะมาสอนทุกคนเนี่ยก็คือ จะเน้นถึงกลุ่มที่เขารู้เรื่องเบอร์อยู่แล้วนะคะจะทำให้เราขายง่ายแล้วก็ธุรกิจของเรานะคะ
เติบโตได้ง่ายค่ะ
ขายเขาเรียกว่าอะไรคือลูกค้าเขารู้รู้เบอร์อยู่แล้วแบบนี้เขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
ลูกค้ามีพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่า คือครูเคสจะบอกแบบนี้ลูกค้าเนี่ย หรือว่าคนไทยส่วนใหญ่นะคะคือครูเคสบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยรู้เรื่องเบอร์มงคลรู้ว่าประเทศไทยมีขาย เบอร์มงคลนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่เราจะไปบอกใครว่าหรือว่าเราจะไปขายเบอร์มงคลเนี่ยยังไงครูเคสเชื่อได้ว่าเขารู้รู้อยู่แล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะที่โอ้โหต้องมาอธิบายเหมือนทุกยุคยุคต้นๆของครูเคสที่เริ่มขายต้องอธิบายเบอร์อะไรเลขอะไรมันสวยตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะใช่ค่ะ
เออไม่รู้จะไปอธิบายเขายังไงนะคะแล้ว มันไม่มีใครรู้จักเออมันจะยากมากนะคะเมื่อก่อนนี้คือแต่ตอนนี้คือมันง่ายไปหมดแล้วนะคะเออเวลาที่เราไปโพสต์ขายนะคะอย่างเช่นน้องแพรวอย่างเงี้ยไปโพสต์ขายเงี้ย
ค่ะ ง่ายค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่เขารู้เรื่องเบอร์มงคลมาเห็นน่ะคือเขาจะซื้อเราง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเออเราก็
ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้เราสามารถขายได้นะคะ
ทุกวันนี้สะดวกสบายแล้วค่ะ เพราะว่าครูเคสเนี่ยทำเว็บไว้ให้คนตรวจเบอร์แล้ว ใครที่ไม่มีพื้นฐานหรือไม่รู้เรื่องเนี่ยเข้าไปดูเว็บไซต์ที่ครูเคสทำไว้ให้อะค่ะ แค่พิมพ์เบอร์เข้าไปเนี่ยก็รู้ความหมายของเบอร์ได้ทันทีคือบางทีบางทีเราก็อาจจะไม่มั่นใจว่าเบอร์เนี้ยความหมายมันตรงกับที่เราคิดไว้เป๊ะไหม
โห
เราไม่มั่นใจเราเข้าเว็บครูเคสนะคะ แล้วก็พิมพ์เบอร์ รู้เลยค่ะว่าเบอร์เนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีความหมายยังไง มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นค่ะ
อ่า อ่าสำหรับใครที่ดูเบอร์ไม่เป็นนะคะอยากรู้ว่าเบอร์ของเราเป็นเบอร์มงคลไหมนะคะก็หรือว่าเราอยากลองหาเบอร์มาใช้นะคะก็ไปเช็คที่เว็บครูเคสได้นะคะชื่อเว็บอะไรคะน้องแพรว
ค่ะ ค่ะ เว็บครูเคสชีวิตเสกได้ค่ะ
ไม่ใช่
มีมีครูเคส
ชื่อเว็บนะคะทุกคนเว็บ ครูเคสเจ็ดแปดเก้า ดอท คอม นะคะเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
ครูเคสเจ็ดแปดเก้า ดอท คอม นะคะก็สามารถเข้ามาตรวจวิเคราะห์เบอร์ได้ด้วยตัวเองนะคะ
ครูเคสแปะลิงก์ไว้อยู่หน้าหน้าเพจอยู่
อืม
เห็นเห็นครูเคสได้แปะลิงก์ไว้ ค่ะ
อ่าแล้วฝากทุกคนด้วยนะคะตอนนี้นะคะที่ครูเคสสอนอยู่นี้นะคะชื่อคอร์สครูเคสสอนดูเบอร์มงคลนะคะใครที่สนใจทางด้านเบอร์มงคลอยากดูเบอร์มงคลเป็นนะคะก็บอกทุกคนเลยนะคะว่าครูเคสจะเปิดสามคอร์สนะคะในการดูเบอร์มงคลนะคะคอร์สที่หนึ่งคือคอร์สดูเบอร์มงคลขั้นพื้นฐานนะคะสามารถ ดูดูเบอร์ได้นะคะแล้วก็ไปเลือก เลือกซื้อเบอร์เองได้ไม่แบบไม่โดนหลอกนะคะสามารถนำตัวเลขไปใช้ ในชีวิตได้แบบเบื้องต้นนะคะส่วนคอร์สที่สองนะคะจะเป็นคอร์สที่เราจะต้องการทำธุรกิจนะคะสามารถไปประกอบเป็นธุรกิจได้ขายเบอร์มงคลได้วิเคราะห์เบอร์ได้นะคะคอร์สที่สองนี้ครูเคสแนะนำมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนคอร์สที่สาม จะเป็นคอร์สขั้น advance นะคะเราสามารถไปเป็นนักจัดวางเบอร์ได้เลยนะคะแบบครูเคสนะคะก็ตอนนี้นะคะ อาทิตย์หน้านะคะครูเคสจะเปิดสองคอร์สก่อนนะคะส่วนคอร์สที่สามยังไม่เปิดนะคะทุกคนก็ครูเคสต้องการทุกคนที่มาเรียนนะคะไปใช้งานได้จริงมีประสบการณ์จากการขายเบอร์มงคลได้ก่อนนะคะแล้วก็ อยากเป็นนักจัดวางเบอร์แบบจริงจังอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวครูเคสเปิดคอร์สสามให้นะคะตอนนี้
ค่ะ
ในคอร์สหนึ่งกับคอร์สสองนะคะที่ครูเคสจะเปิดในอาทิตย์หน้าคือวันนี้นะคะเราถ่ายคลิปสอนกันเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนเรียนได้ในอาทิตย์หน้านะคะคอร์สที่หนึ่งนะคะการดูเบอร์มงคลขั้นพื้นฐานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากราคาเต็มนะคะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาททุกคน
โอ้ย
<laughs> ราคาเต็มแค่นี้เองเหรอ
คือถูกมากเลยนะคะ
นะคะราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
ถูกมากๆค่ะ
ถ้าทุกคนซี เอฟ ในวันนี้นะคะครูเคสให้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
โอ้ยถูกมากเลยนะคะถูกมากเลยค่ะเหมือนได้อาชีพเลย
อ่าและ อืมนะคะอันอันอันนี้อันนี้คือขั้นพื้นฐานนะคะขั้นพื้นฐานแบบ
ค่ะ อันนี้หนูก็ลงเรียนเหมือนกันนะคะ <laughs> ลงเรียนเหมือนกัน
ขั้นพื้นฐานแบบว่าแบบ ดูเบอร์ได้นะคะดูเบอร์ได้สามารถเอ่อไปเลือกซื้อเบอร์ได้นะคะก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครูเคสแถมกระเป๋าสตางค์ทาคาร่าให้ด้วยนะคะกระเป๋าโอ้โห
โอ้ยถูกมากๆเลยค่ะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะเพิ่งคิดเองนะคะ
กระเป๋า
อันนี้คือเราสามารถดูเบอร์มงคลได้นะคะส่วนคอร์สที่สองนะคะเป็นคอร์สที่ทุกคนต้องการไปขายเบอร์มงคลต้องการเป็นพ่อค้าแม่ค้าเบอร์มงคลเอ่อ
เดี๋ยว
สามารถวิเคราะห์เบอร์ได้เบื้องต้นนะคะวิเคราะห์เบอร์ได้ขายเบอร์ได้อ่ะครูเคสสอนแบบว่าให้ทุกคนไปขายเบอร์นะคะโอ้โหสิ่งที่สอนนะคะ ดูเลขเจ็ดหลักนะคะคอร์สที่สองอันนี้ที่ครูเคสพูดอยู่นี้นะคะคือคอร์สที่สองนะคะการดูเบอร์ทั้งเจ็ดหลักนะคะแล้วก็ดูเบอร์ทั้งเบอร์นะคะแล้วก็สอนตัวเลขในตำนานเลขฮิตเลขดังเลขนิยมนะคะสอนเจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด สอง สอง แปด เก้า ห้า หก ห้า ห้า เก้า ห้า สอง สี่ หก สอง สาม หก หก สาม ห้า หก สาม เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ห้า หกนะคะเลขฮิตเลขดังเลขในตำนานนะคะที่ทุกคนควรรู้จักและนำไปขายหรือว่าไปหาซื้อมาปล่อยต่อได้นะคะ การดูเลขท้ายนะคะสอนดูเบอร์คู่ท้ายนะคะสอนวิธีการตั้งราคาเบอร์สอนวิธีเลือกซื้อเบอร์มงคลให้เหมาะสมกับผู้ใช้สอนวิธีการเลือกซื้อเบอร์ใช้เองนะคะ คอร์สที่สองนี่นะคะมันจะครอบคลุมคอร์สที่หนึ่งด้วยนะคะหมายถึงว่าทุกคนซื้อ อ่ามันจะ มันจะสอนเหมือนกับคอร์สที่หนึ่งแต่ทุกคนได้เพิ่มขึ้นมาแบบว่า ไปสามารถไปขายได้เลยอะนะคะอ่าแนะนำแหล่งซื้อเบอร์นะคะ เลือกซื้อเบอร์มงคลนะคะ
ค่ะ
วิธีแนะนำวิธีการขายเบอร์มงคล แล้วก็เคล็ดลับการใช้เบอร์มงคลให้ได้ผลนะคะ ทุกอย่างอยู่ในคอร์สที่สองหมด
อืม ครูเคแบบ สอนได้แบบว่าเนื้อหาแบบเน้นๆมากเลยค่ะเมื่อกี้ก็สอนตัวต่อตัวกับครูเคสค่ะ
นะคะ อืม ถ้า อืม ถ้าให้ครูเคสแนะนำนะคะ ก็แนะนำเป็นคอร์สที่สองนะคะ คือคุ้มคุ้มกว่าคุ้มมากๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราอยากไปขายเบอร์นะคะ ก็คือคอร์สที่สองนะคะ ส่วนคอร์สที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นแค่ดูเป็นแบบเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
ก็สอนเลขคู่เลขอะไรสามารถไปเลือกซื้อเบอร์ใช้ได้เองนะคะ แต่ถ้าเราต้องการไปขายอยากเป็นคนขายเบอร์มงคลนะคะ ก็แนะนำคอร์สที่สองนะคะ ราคานะคะ
โอ้โห
ราคา ราคาคอร์สที่สองนะคะ จาก แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ครูเคสให้อยู่ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
โอ้ยครูเคสให้ถูกมากเลย
อืม
คือไปที่อื่นเป็นหมื่นหมดนะคะที่หนูไปเรียนมากับคุณเพียวก็เป็นหมื่นค่ะ
เป็นหมื่นนะคะครูเคสไปเรียนมาก็เป็นหมื่นเป็นหมื่น เป็นหมื่นเลยนะคะเราต้องเดินทางไปเองด้วย
นี่ครูเคสอนแบบ
อันนี้คือทุกคนสามารถเรียนเป็นออนไลน์ได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วบอกวิธีการทุกอย่างบอกให้ขาย อย่างตัวครูเคสไปเรียนหมดเป็นหมื่นเนี่ย คือบอกให้รู้จักแค่ตัวเลข ไม่ได้บอกวิธีการขายให้กับเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราก็บอกด้วยว่าห้ามเราไปทำเป็นธุรกิจนะ
โอ้โห
แบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ครูเคสนำมาให้ทุกคนเนี่ย คือไม่ไม่ได้แค่สอน แต่สอนให้ทุกคนขายด้วย
ไม่มีกั๊กเลยอ่ะครูเคสแบบไม่กั๊กไม่อะไรเลยให้หมดเลยให้อาชีพหนึ่งเลยอะค่ะ
เออ นะคะ ใช่ เหมือนให้อาชีพอีกหนึ่งอาชีพกับทุกคนนะคะ สนใจก็มาลงเรียนได้เลย อ่ะ พิเศษถ้าใคร ซี เอฟ ในวันนี้นะคะ คอร์สครูเคสสอนดูเบอร์มงคลนะคะ ก็ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ครูเคสแถมกระเป๋าสตางค์ทาคาร่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้ด้วยนะคะ สนใจก็ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ เราจะเรียนกันอีกทีอาทิตย์หน้านะคะทุกคน อืม ก็ อ่ะ ไลฟ์ครูเคสก็มาไลฟ์สอนทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ อยากเรียนก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ จองเรียนได้ก่อนเลย วันนี้ใครจองได้กระเป๋าสตางค์ทาคาร่าแถมไปด้วยนะคะ ตอนนี้ครูเคสก็อัดคลิปสอนทุกคนอยู่นะคะ เดี๋ยวรอ อืม รอเรียนอาทิตย์หน้านะคะ ครูเคสอยากสอนให้ครบนะคะ ทุกคนเข้ามาเรียนแล้วทุกคนจะได้เข้าใจทีเดียวนะคะ โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ